จ้าปลาตุ่มลูกละยี่สิบห้าบาท
โอ้ โลจะบาทเนาะอึ่งเนาะ
ห้าร้อย
โลห้าร้อย
มาจากบาท สามร้อย
อืมอึ่งครับ ไข่อยู่ตัวนี่
จริงเหรอมาบ่ หวานเขาถามเจ้าว่ากัน มาจากบ้านแปด ประมาณนี้ละ
โอ้แม่ขี้นุ่น
อย่างมันบ่ไข่เห็นไหมโอ้ยหนุ่ยบ่ไข่บ่ได้ขาย
เออนี่มาบ่ใคร
บ่ขายเที่ยง
หมดแดงถุงละสี่สิบบาท โลจะบาทไก่เนี่ย ไก่ ไก่ร้อยหกสิบบ่
ใส่
ปลาซิวงามครับว่ะ โอ้ตัวนี้นอกน้ำแข็งมาเลยตัวนี้ นอกน้ำแข็งเลยตัว โลอะไรเนี่ย นอกน้ำแข็งโลห้าร้อยตัวเป็นเลยครับ
ห้าร้อยห้าสิบ
ตัวเป็นห้าร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบ อืม ตัวละคำเลยตัวนี้ โอ้กบเลย คือกบหน้าแต่ว่า
จ้า
ขายบาทขาจอก ยาย
อร่อยนึงครับ
อ๋อนี่ขายอร่อยมั้ยบ่
ครับ
ตัวนี้โลเท่าไหร่
โลละห้าร้อยอันนี้
อืม อืม มีเผามีเผาอันนี้อร่อยมั้ยบ่
ครับ
ไก่บ้านนี่ ไก่บ้านโลเท่าไหร่ ไก่บ้าน
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไหนอ้ายพี่หน่อย
ตัวนี้ตัวนี้อะไรเท่าไหร่
อันละร้อยห้าสิบครับ
อืม
ขายเป็นขาเลย
สองร้อยห้าสิบ เอาอันนี้โลหนึ่งไปเนาะฟังให้นะคะ
อันนี้อันนี้โลนึงวะนี่
เบิ่งก่อนว่ามัน
ยังยังมาถึงโล
สิเอาซ้ำนี่ก็ได้ค่ะอีกขั้นเลือกเพราะว่าของงานบ่ทัน จ้า
ใส่อีกเพิ่นว่าบ่ทันฮอดโล
มันมันบ่มีตัวไข่น่ะไม่หาบ่พอนะ
มีเนาะ ไข่ยังแรงแซวอยู่ ไอ้ทองน้ำดำไหม
บ่มีไข่
เออทองน้ำดำไข่ใส่รถ ทองดำน่ะ
ปลาอันนี้ตัวนึงล่ะ
จ้า
เออหาอีกได้ไหมปลาไหลเลี้ยงเด้อ
อืม
หลายหมื่นเลย
อุดหนุนประจำ
ประจำเนาะอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็มาซื้อน้ำ
หมูแฮมเครื่องต้มยำกับใบบักขาม
ครับ
ถ้าใบยะนางมุกกระจู สามร้อยสิบบาท
โอ้เนื้อ ซอยจุบังเด้ อันนี้มัมเนื้อป่ะใส่กรอกเนื้อป่ะ
ใส่กรอกอันนี้ใส่กรอกหมูนะใส่กรอกเนื้อนั่นมัมจ้า
อืม
ถุงอันนี้มีอยู่บ่นี่เอาเยี่ยมขึ้นมามีมี จ้ะ
เดี๋ยวกลับไปต้องไปฟันแผ่นนะต้องมือว่าง วิ่งฟัน
หาตัวเราตัวต้องเลี้ยงเรา หน้าคน ออม อันนี้มาจ้า อันนี้จ้า
จานละหนึ่งร้อยบาท ไข่มดแดงพี่น้อง
เจ็ดสิบบาทนะครับผม
โลสองขีดได้ปะ ถามได้นะคะ
อันนี้โลเท่าไหร่แล้วนี่
ห้าร้อยจ้า เลือกได้ค่ะ เพื่อนหนาพาฝนมาตกพาหน่อยมันจะแพงเหมือนได้จ้ะ
อืม
ราคาที่หนูว่าราคาพอกิน ล้างแล้วน้องแค่ถุงห้าสิบ เป็นโลร้อยห้าสิบ
อันนี้เห็ดลวกว่ะ
เห็ดยุคา เอาปะ
เอายังครับรถยังก็กินน้ำมันค่ะ
ลวกเลยค่ะ ลงนี่ล้างลงนี่
โอ้ตัวนี้ลวกมา
เมียนค่ะนี่ลวกที่นี่ล่ะ
อืม
ชิ้นละสี่สิบบาทค่ะ ไปทำเลยไปนี่ก็ข้างหมอคืนเลย ไม่ต้องไปขามันยาก
อันนี้ก็ต้มเลยเห็นปะ
เป็นค่ะไปนี่พี่กระต้มเลยค่ะ
อืม
ชิ้นละสี่สิบค่ะ โอเป็นค่ะ
กินตามดิ
มีหลายอยู่ เห็ดยูคา
เอาอะไรเอ่ย
โลร้อยแปดจ้า มันมีแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
มีแรกสักพันไหม
มีอยู่ที่ร้าน
อ่าเอาไปเอามาให้ด้วย
เดี๋ยว เก้าคุณสิบแปดไม่เห็น
ขอหนึ่ง
เออมาเด็กน้ำเลย
เออแรกแน่ฝากไป
วันนี้ได้สี่หลอดครับยาสีฟันไหมครับสี่หลอดเหลือร้อยเดียว วันนี้โปรโมชั่นดีนะครับแถมฟรีสองหลอดนะครับ
โอ้ย
เรียกเอา
อันนี้
เรียกเอา
อันนี้พร้อมต้มตัวนี้
เออมาย่างมามามาลวกที่นี่ละนั่นหมอนี่เตา
อืม
นอกน้ำแข็งมาล่างดีใช้ถังนอกน้ำแข็งมา
พร้อมต้มไหมบ่
ผมผมเอาปลาขามไม่ยังเรียกกินได้ หมอนี่
ปลาค่ะปลา
รอเรื่อยรอเรื่อยว่าซ่าน
ต้มไม่ได้ว่าจะไม่ได้ต้มแล้ว
เนี่ยค่ะหวานเปรี้ยวค่ะ
เดี๋ยวได้แม่ขึ้นได้จ้า
เอาเนี่ยก่อน
สามขีดนะ กำละสิบจ้า ดอกบักบวบ
ดอกมัน
ดอกบวบยอดบวบค่ะ มีทั้งยอดมีดอกค่ะ อะไรจ๊ะ
เอาเอายอดมัน เราเอาที่สอง
เอาดอกสองเอายอดเท่าไหร่จ๊ะ
ดูยอด
ยอดจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จ้ะ
เอาอึ้ง
ไหนครับเลือกได้ครับผม
เออ
ไม่ใช่ไหม ขอถุงนะจ๊ะ
ถุงไม้เพิ่นแน่เพิ่นซื้อ
บ่เอาเป็นรูดอกเออเอาเอาพอ เจ็ดแปด
อันนี้ห้าร้อยบ่นี่
ไม่ใส่กิน
ซื้อซอยกัน
เนี่ยป้าน้อยไม่เอาหอยขมไปด้วยกินแต่บะขุง
ถ้าซื้อซอยกันผู้ใดซื้อซอยก็
เราก็กิน ซื้อผักเป็นได้
ไม่แซ่บผู้ใดยาย
อึ้งไข่
อึ้งไข่นะ
เรื่องอย่างไรว่าเป็นใคร
ไข่บ่
ทองดำเบิ่งทองมันน่ะ มันตัวใดทองดำมันไข่
ต้มแซ่บ
ขันแดงเออนี่ไข่นี่ขันแดงบ่ไข่
เอาพ่อแม่ใจขอน้ำสามตัวแล้วผมไปฝาก
คือไก่เห็ดกิน บอกให้มากินอยู่นี่เลยมาเลี้ยง
ไอ้มาแดงที่ไม่ได้นะคะตอนนั้นถูกแล้วกอดไปชิ้นก่อน มันก็โคตรแซ่บกว่ายังเป็นเจ้าที่แซ่บมันแซ่บกว่าจะได้ซื้อกันมันส่งกันจังเลยยังจากกัน อันไหนชิ้นไหนกับชิ้นกันยังไง ไก่มดหวานๆจ้าไก่บ้านสวยๆเลยหอยตัวใหญ่ๆเลยจ้า
อันนี้หางนี่เท่าใดครับนี่
หางสามร้อยห้าสิบจ้ามีมั้ยสามร้อยซื้อ ป้าไม่ถูกราคา เท่าไหร่อ่ะ หายแล้ว
ขีดนึง
โอ้ยกะขายซ้ำเก่านั่นล่ะร้อยเจ็ดสิบบาท
อันนี้คือเปียกน้ำวะ อันนี้โลจะบาทครับนี่
ไข่มดแดงขีดละเจ็ดสิบบาทจ้ะแม่
แม่อย่าเอาใบใหญ่มาหลายเป็นเป็นหกสิบเนาะแม่เนาะ
มันขึ้นแล้วค่ะแม่ แพงค่ะ ไข่มดแดงแพงนะคะอาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่แล้วขายหกสิบอาทิตย์นี้ขายหกสิบไม่ได้ บอกตรงๆรถได้อาทิตย์ที่แล้วขาย มาราคาเท่าไหร่หนูขายเท่านั้น ที่มาเลยจ้ะ
นี่หวกบ่
แม่นจ้ะ กินแบบมีแต่ไข่มดแดงเดียว
นี่ครับบรรยากาศ ตลาด ลาวบางบอนครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับผม
ไป